I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เว็บไซต์ชื่อดังเปิดเผยข้อมูลนักเตะลิเวอร์พูลทั้งทีมหลังผ่านไปครึ่งฤดูกาลโดยดิโก้โจต้าค่าตัวพุ่งขึ้นถึง 12 ล้านปอนด์ และจากการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเดินทางมาถึงช่วงเดือนมกราคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้ถือเป็นช่วงครึ่งทางของฤดูกาลและค่าตัวของนักเตะทุกคนจะมีการปรับขึ้นลงตามผลงานการลงสนามอันดับของทีมในตารางคะแนนและสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันโดยเว็บไซต์ Transfer Market Web ก็ได้มีการปรับราคาของกองกลางนักเตะลิเวอร์พูลที่น่าสนใจ โดยทางเว็บไซต์ Transfer Market Web นะครับก็ได้มีการปรับราคาของนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่น่าสนใจเช่นเดียวกับการยกตัวอย่างที่ดิโก้โจต้าที่มีรายงานออกมาว่าค่าตัวของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นจากราคาประเมินก่อนหน้านี้ถึง 12 ล้านปอนด์หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดใหม่อย่างลิเวอร์พูลด้วยการลงสนามไป 17 นัดยิงไปถึง 9 ประตูในส่วนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่าตัวก็เพิ่มสูงขึ้น จากผลงานของเซนกุนวาในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ในช่วงนี้นะฮะ โดยนักเตะในบางส่วนนะครับที่ไม่ค่อยได้ถูกส่งลงสนามและมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมอย่างชดันชากิลี่ดีวอกโอลิกี้และจอร์จิวาเนดุมตรงจุดนี้ก็ไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นลงแต่อย่างใดเนื่องจากจะใช้ราคานี้เป็นราคากลางที่มีการซื้อขายนั่นเองนะครับโดยปรับราคานักเตะล่าสุดของเว็บไซต์ Transfer Market จะสามารถใช้เป็นราคาอ้างอิงในนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ที่จะถึงนี้อีกด้วย โดยมูลค่าทางการตลาดของนักเตะลิเวอร์พูลทั้งทีมมีดังนี้ โมฮาเหม็ดซาลาห์ค่าตัว108ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงซาดิโอมาเน่ค่าตัว108ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่าตัว99ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 9.9 ล้านปอนด์ เวอร์กิล ฟานไดค์ค่าตัว72ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอลิสันเบเกอร์ค่าตัว72ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 7.2 ล้านปอนด์แอนดี้โรเบร์ตสันค่าตัว 67.5 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 7.9 ล้านปอนด์โรเบโต เฟอร์มิโนค่าตัว 64.8 ล้านปอนด์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงฟาบิโยค่าตัว 54 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 3.2 ล้านปอนด์เตโกคันโตราค่าตัว 43.2 ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเจนี่วาเนดุมค่าตัว 36 ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโจโกเมสค่าตัว 36 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 5.85 ล้านปอนด์นาบีเกตาค่าตัว 36 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 5.85 ล้านปอนด์ดิโก้โจต้าค่าตัว 36 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้น 12.8 ล้านปอนด์เจอมาติฟค่าตัว 28.8 ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจอร์แดน เฮนเดอร์สันค่าตัว 25.2 ล้านปอนด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและอเล็กออกเล็กชมเลนค่าตัว 21.6 ล้านปอนด์ลดลง 3.6 ล้านปอนด์ ทั้งหมดนี้คือราคาประเมินที่อัปเดตใหม่ของเว็บไซต์ Transfer Market Web นะครับที่นับเฉพาะผู้เล่นตัวจริงที่ยังไม่นับรวมบรรดานักเตะดาวรุ่งที่ยังไม่ได้มีราคาให้พิจารณาเพราะนักเตะยังไม่ได้อยู่ในข่ายที่มีการย้ายทีมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดิโก้โจต้าคือนักเตะที่มีมูลค่าเพิ่มสูงสุดในส่วนของอเล็กออกเล็กชุมเลนคือนักเตะคนเดียวของลิเวอร์พูลนะครับที่มูลค่าลดลง สาเหตุก็มาจากอาการบาดเจ็บหนักที่ต้องพักรักษาตัวแบบระยะยาวถึง2ครั้งตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ คนใกล้ตัวติโก้เสนอ3ชื่อแก้วิกฤตเกมรุกของหงส์แดง กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนนะครับเชื่อว่า3ขุมกำลังสำรองของสโมสรมีดีพอช่วยแก้ปัญหาปืนฝืดให้กับแนวรุก ติโก้กันโตรามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลชูดิวักโอลิกี้เชดันชากิลี่และทาคุมิมินามิโนะดีพอช่วยแก้ปัญหาเกมรุกเฝืดที่กำลังประสบปัญหาในเวลานี้ หงส์แดงยิงประตูในลีกไม่ได้3เกมติดต่อกันแล้วหลังเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ 0-0 ซึ่งนับเป็นสถิติที่แย่ที่สุดในรอบ 15 ปีของสโมสรลองดูนักเตะเกมรุกที่เรามีณตอนนี้ไม่ใช่แค่3ประสานตัวจริงเรามีดิวักโอลิกี้เรามีชัชและเรามีทาคิเรามีนักเตะหลายคนที่ยิงประตูได้มีกองกลางที่ยิงประตูได้และมีกองหน้าที่ยิงประตูได้เองติโก้กล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสร้างสรรค์โอกาสเราต้องสร้างสรรค์โอกาสอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลพวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเบอร์ลี่ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ อดีตแข้งลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะไม่มีเซ็นเตอร์แบ็กระดับท็อปคนไหนกล้าย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากเหตุผลนี้ ใครมันจะยอมย้ายมาเพื่อเป็นตัวสำรอง สโมสรลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงต้องควานหากองหลังตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่ทีมกำลังทำผลงานตกต่ำลงเรื่อยๆและไม่ชนะใคร4นัดติดต่อกันแล้วโดยสาเหตุแบบเต็มๆที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือผลจากการบาดเจ็บอย่างหนักของเวอร์จิล ฟานไดค์โจโกเมสและโจเอลมาเตปที่กำลังทำให้สมดุลของทีมพังลงเรื่อยๆทั้งนี้อดีตกองหลังของหงส์แดงยังเชื่อว่าการเซ็นสัญญาถาวรกับกองหลังระดับท็อปในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ โดยทางด้านเกรนจอห์นสันอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports ว่าผมจะขออธิบายเหตุผลให้ทราบว่าทำไมจนป่านนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้กองหลังสักรายเข้ามาเสริมทัพหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังชื่อดังมามากมายนับ10คนแต่จนถึงณป่านนี้สโมสรก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่ากำลังเจรจากับนักเตะคนไหนบ้างแบบจริงจังณตอนนี้นะครับและผมก็เชื่อว่าสโมสรจะไม่ได้ใครมาเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน โดยสาเหตุหลักๆก็คือผู้เล่นระดับท็อปไม่กล้าที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงกลางฤดูกาลเนื่องจากจะไม่มีความมั่นใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้เป็นตัวจริงภายในทีมลิเวอร์พูลในระยะยาวถ้าหากเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสหายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมลงกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลต้องการกองหลังเพียงแค่เข้ามาแทนที่ในช่วงที่กองหลังของทีมได้รับบาดเจ็บเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าพวกเขาจะมีอนาคตกับทีมต่อไปหรือไม่ถ้าหากกองหลังตัวจริงของทีมพร้อมกลับมาลงสนามซึ่งไม่แน่ว่ากองหลังที่ย้ายเข้ามาในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสลงสนามเพียงแค่6 เดือนเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็อาจจะโดนเก็บเข้ากรุกลายเป็นตัวเลือกอันดับที่4หรืออันดับที่5ของทีมไปเลยก็ได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าไม่มีกองหลังระดับท็อปคนไหนกล้าเอาอนาคตมาเสี่ยงกับลิเวอร์พูลในช่วงนี้อย่างแน่นอนซึ่งนั่นจะทำให้ณตอนนี้ทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลกำลังทำงานอย่างหนักลำบากในการหากองหลังที่มีคุณสมบัติที่ต้องการเข้ามาเสริมทัพและไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ใครเลยสักคนหนึ่งในตลาดเดือนมกราคมนี้ ตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังเจอกับเรื่องหนักหนาสาหัสเพราะการถอยเฮนโดกับฟาบิโยลงมาเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั้นกำลังส่งผลโดยตรงกับสมดุลของทีมในกองกลางจริงอยู่ว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่เสียประตูได้ยากเพราะพวกเขาเน้นเกมรับที่รัดกุมเป็นพิเศษจากการมีนักเตะประสบการณ์สูงลงมาเล่นเกมรับแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลก็ได้ทิ้งเกมรุกของพวกเขาไปด้วยเพราะตอนนี้ทีมขาดการสร้างสรรค์เกมและยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยลิเวอร์พูลกำลังต้องการแต้มและต้องการคะแนนเพื่อขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแต่พวกเขาก็ทำอะไรคู่แข่งไม่ได้แม้แต่การยิงประตูให้ได้สักลูกต่อเกมซึ่งผมก็มองว่าลิเวอร์พูลควรรีบหาผู้เล่นมาเสริมทัพโดยด่วนและถ้าหากว่าไม่สามารถซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพแบบถาวรได้พวกเขาก็ควรมองไปที่การยืมตัวหรือยืมผู้เล่นเข้ามาช่วยเหลือทีมจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีและมีความเป็นไปได้ก่อนที่ทีมจะเสียสมดุลไปมากกว่านี้และเมื่อจบฤดูกาลพวกเขาอาจจะไม่ได้แชมป์อะไรเลยสักรายการถ้าฟอร์มยังเป็นแบบนี้เกล็น จอห์นสันกล่าวกับ Sky Sports ก็มีเหตุผลนะฮะ ทำยังไงได้นะครับถ้าหากบอสไม่ซื้อก็ต้องใช้ชุดนี้จนจบฤดูกาลนะครับต้องมาดูกันว่าจะมีถ้วยติดไม้ติดมือหรือเปล่า เพราะปีที่แล้วเราคว้าเกือบทุกแชมป์นะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นในวันที่ 19 มกราคมนะครับ